สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมกันนะครับ แต่วันนี้เราจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับข่าวอันนี้ถือว่าใหญ่อยู่มั้งครับ ว่า Minecraft นะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะมีแอนิเมชัน Minecraft ที่ผมทำกับคุณแชมป์มานะครับ เออเสร็จแล้วผมอะกะว่าจะเอาต้นกล้านะครับ เข้ามาในนครด้วย เออ แต่ปัญหาคือมันไม่ว่างทุกคนเนี่ยครับ บางทีเขาก็มา บางทีเขาก็ไม่มานะครับ ก็เลยต้องยกเลิกไปนะครับ แต่ข่าวดีวันนี้นะครับ สักวันนะครับ ผมจะทำแอนิเมชัน Roblox Piggy นะครับ หรือไม่ก็เป็น map อื่นเองนะครับ เป็น map นู่น map นี่ map นั่น หรือว่าก็อาจจะมาทำแบบ Minecraft ก็ได้นะครับ เออ ผม ผมสร้าง Tower of Hell ใน Minecraft อยู่นะครับ จริง ผมสร้างจริงนะครับ ผมสร้าง Tower of Hell ในเกม Minecraft มา เดี๋ยวผมสร้างเสร็จ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลย โอเคป่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอกันไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ